สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง PPKRUBPHOM นะครับวันนี้เราจะไปหาแม่กันนะครับเราจะไปโรงพยาบาลหนองคายเราจะไปโรงพยาบาลหนองคายก็เหมือนเดิมครับเปิดคลิปในรถอีกเหมือนเดิมครับ
สวัสดีเจ้าซีเจซียูยูยู
วันนี้เป็นวันหยุดเนาะวันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์เป็นวันหยุด
หยุดวันอะไร
ไม่รู้แล้วมหาลัยหยุด
ไม่รู้นะคะ มันเป็นวันหยุดอ่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
มหาลัยพาหยุดก็หยุดตัวเนาะ
หยุดราชการด้วย
เหรอว้าวติดไฟแดงเพลงของซีคิง
โฟ
ซีคิง
โฟกับโฟนะเถอะตาบวม
มาเติมโลบกันรถเราเติมเท่าไหร่วะสี่สิบสี่สิบยางหน้าสี่สิบห้าเหรอเติมยางหน้าสี่สิบห้าเหรอเดี๋ยวลองกัน
ถ้าสี่สิบห้าเหรอโอ้สี่สิบหก
สี่สิบห้าเลยเหรอ
คุณเคยเติมเท่าไหร่
จำไม่ได้ไหมรอบที่แล้วเติมเท่าไหร่วะสี่สิบสี่หรือ
สี่สิบสาม
สี่สิบสี่หรือสี่สิบห้าวะลืมไหม
น้องขาวเปื้อนมากไม่ค่อยได้อาบน้ำให้เลยค่ะคือจะไปอย่างเดียวพี่คือมาก โทรหาแล้วแบบเนี้ย
มามาแต่โรงพยาบาล เออแม่อยู่หน้าโรงพยาบาลนั่นล่ะ เราว่าไปหาแม่อยู่โรงพยาบาลจั่งโทรหาแม่ว่าซั่นว่ะ
แล้วบอกว่านั้นโรงพยาบาลแล้วจะโทรหาแม่
เราบอกว่าย่างไปพู้นก่อน อืม โอ้เคสสวยจังเลย โอ้โยนทิ้งได้ไหมอะ ชีวิตนี่บ่หม่มโรงพยาบาล
แม่มาขายนี่
แม่บอกขายอยู่นี่มันขึ้นไปบ่ได้แหม มาพี่มาพี่
ไปได้ก็ได้ข้างหน้า
แม่นถามแม่ก่อน นั่งถามแม่ก่อน แม่แม่มาแล้วแต่ก็ต้องไปเอารถก่อน ไปเอารถเราก็ จะไปซื้อโทรศัพท์ให้อ้าย ครับวุ่นวายวันนี้ก็จะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยๆกลับบ้านไปก็จะไปทำความสะอาดบ้านเก็บบ้านให้แม่
บอกเขา
มีน้องเป็ดน้อยด้วย
เป็นทาสการตลาด เห็นคนแก่ขายเป็ดไม่ได้ ซื้อเป็ด ตัวละร้อย
ใส่อันนี้แล้วแม่ซื้ออันนี้แล้วแม่ แม่ซื้อเอา เห็นอยู่ในหัน
นี่เหรอ
นี่มันจะงุ่มได้โดน
อืม
ใส่อันนี้คนเป็นคนเที่ยวแง่ตาดัง
มัน
<laughs>
มัน อืม
ตัวคีบตัวคีบเป็นตาใส่ดีนะ
ทำ
ที่ดังดีๆนะ จังหวะเนี่ย แม่ซื้อแต่เกิดโมกปัญญานั่นหัวจะสวยแม่
พูดนะ พูดนะเอาเกือบคู่ใหม่อีกเหรอ
สีเดียวกัน
เกือบคู่ใหม่อีกเหรอ
สีเดียวกันอีก
เกือบคู่ใหม่อีกเหรอ
กูไหม ยายนั่นหัวสวนไปแม่ อัน ห้างห้างย่างอยู่เบิดมือมันไปซื้อเกลือมาอีกแล้วว่าซั่นมาสีชมพูคือเก่าว่าซั่น มัน
เอาเข้ามาเปลี่ยนแมนไหม
เอาบ่อันนี้
เปลี่ยนแมนไหมเปลี่ยนแมนไหม แม่เปลี่ยนแมนไหม เอาแม่ตัวแม่มาใส่
ใส่จนดำหมด สีแดงนี่อยู่ เอาใส่ถุงแล้วนั่งอยู่ กระเป๋ากับกระเป๋าใบมาใบแย่นั่นก็ขาด
กระเป๋าใหม่อีกแล้ว
กระเป๋าอัน
ไม่รู้
กระเป๋ามันใบนั้นมันค่ะ
มาโรงพยาบาลแล้วเลยซื้อยังหลายหลายเลยเกิบก็เลยซื้อใหม่
เอ้ย
สรุปได้เครื่องสรุปบอลอนวะ
โอ้ยเอารุ่นแล้วเอาชื่อหยังเรียกหยังคักแต่ใครตัวบ่เอารุ่นนี้ให้
มาจบที่ร้านนี้นะครับไม่ต้องเลือกมาก คุณสวย คุณสวยผ่านเฉยเลยคุณแล้วเนาะ คุณแม่ผ้าช็อป คุณแม่นักช็อป นักช้อปปิ้ง
อันคือว่าพ่อลูก
ที่หนึ่ง
อืม อันนี้ล้ำจังแซ่บ มันจังบ่แซ่บ ว่าซื้ออยู่หนองคายไปฮอดพุ่นสิบ่ได้ฮอดอืม บ่ได้มีแนวบ่ได้มีแนวขึ้นไป
เหนื่อยไหม หิวไหม โอ้ สักวันเราจะมาเอามัน
ขึ้นหัว
สักวันเฉยๆนะ
ยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
นี่คือกันแม่มันอันนี้แม่ก็อยากเฮ็ดทางขายแม่ตั้งไข่ซุ่มทั้งไต
ไปหากินข้าวกันครับทุกคน หากินข้าวกัน
แล้วก็ตำตำป่ากับตำปูปลาร้าอีก
ตำทะเลได้ไหม
เออเอาเปลี่ยนจากตำปูปลาร้าเป็นตำทะเลไหม
ตำปูปลาร้าแม่กินเอ้ยแต่แต่วันนั้น
เอาเหรอ แต่วันนั้นไม่กินแต่ตำป่า
พ่อตำป่ามันอร่อยโอเคตำป่า
ตำป่ากับตำทะเล
ใช่
เอาปลาตัวหนึ่งค่ะ
แล้วปลาเผาตัวหนึ่ง
ทานนี่ค่ะนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ
อันอันนี้ของเพิ่นขึ้นไปแล้ว
แล้วก็ต
มีตำทะเลไหมคะ
ทะเลมีค่ะ
เอาตำป่ากับตำทะเลนะคะ
เผ็ดไหมพอดีเนาะ
เอาพอดีค่ะ อะไรอีกไหม
ำขนมจีนเอาไหม ขนม
เอากินเอา
ขนมจีนเอา เอาหอยไหม
เอาหอยด้วย
เอาหอยด้วยป่ะ
เอาหอยแล้วให้ขอจับหอย
ไหมครับ
โอ้หิวเมียพร้อมลูกมื้อนี้บ่ทันได้นอนจักงีบตื่นขึ้นมา
น่าสงสาร
ตื่นขึ้นมาบ่ทันนอนจักงีบเลย
คนป่วยมาเฝ้าคนป่วย จัง
เอาเขาบอกมาหา
ใช่ใช่คนที่มาวันนั้นไหมครับเมื่อวานเมื่อก่อน เราไปส่งห้องไปส่งอยู่ไกลส่งน้องแล้วก็ไปส่งแม่แล้วก็กลับบ้านไปซื้อเตียงไปคือเก่า
ไปเจียมให้คนขาหัก
อืม นะครับ ทุกคนฮะเรามาส่งแม่แล้วนะครับ
แก้ว มันแพ้นำเรามาหาหมอ มันแพ้นำเรามาหาหมอ
ห้องสิบห้ากันกลับแล้วครับไปภารกิจ ภารกิจรถพุ่ง
ถือกล้องวัยรุ่นขนาดเลยถือเอียงเลย แชบแบบนี้
ห้องสิไปซื้อ ซื้อเตียงไม้ไผ่ให้แม่นะครับ
ไม่เห็นวันนี้คือคิดตุนแต่
แล้วเขาก็จะไปส่งน้องส่งกูไกลนะครับ พอเขาเบื่อมันแล้วเขาก็เลยจะส่งมันที่จริงว่าจะส่งไปนี้นี่นาวัดเนี่ย นาวัดนี้กับพ่อ
วัด
มีวัดเนี่ย
วัดนี้
แม่มามันยากไปโรงเรียนมันหรอ เพราะว่าเบื่อมันแห้งเบื่อมันแห้งโอ้ยเบื่อครับเบื่อครับเบื่อเบื่อเบื่อ
โอ้ย
ครับเรามาส่งน้องแล้วนะครับทุกคนเราจะกลับกันแล้วครับเราจะต้องไปหาซื้อเตียงให้แม่นะครับ อยู่พลพิสัยไม่มีเตียงไม้ไผ่ครับทุกคนเราก็ต้องได้แบบ จะลั่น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  เราต้องได้ขี่รถไปบ้านดุงต่อนะครับโอ้ ข้ามฝั่งอะไรทีเดียวครับ งั้นไปเจอกันที่บ้านดุงนะครับผมป้าย
จ้า มี มีตัวละแปดร้อยจ้า แล้วก็มีตัวละพันหกตัวละสองพัน จ้าแม่พันหกตัวตัวข้างหน้าตัวข้างหลังตัวใหญ่สองพันจ้ะ
ได้เตียงแล้วครับทุกคน ได้แล้วครับ
เกือบไม่ได้
เออ
เป็นไงคะ
อืมโซ่กว่าจะหาเจอ
วนแล้ววนอีก
ไปน้องไปพลพิสัยไม่เจอ ป๊าดกูต้องมาวน เราตามหาตั้งแต่บ่ายสองเราได้สี่โมง
กลับบ้านกัน
เจอกันที่บ้านครับ
เฮ้ยมันดีมากเลยมึงโคตรสวยอ่ะ
วู้เรามาถึงบ้านแล้ว
อันนั้น
เรามาถึงบ้านกันแล้วครับทุกคนเรามาถึงบ้านกันแล้วเราก็มีสัมภาระที่ต้องขนลงนะครับ
เยอะมาก นี่ไง
ดูไม่ได้เลย
<gasps> จะทำการเอาของลงหลังก่อนนะคะทุกคน
โอ้ วุ่นวายมากครับทุกคน กว่าจะได้แบบ มาถ่ายคลิปอีกรอบนึง ก็คือแบบเราไปซื้อกับข้าวมานะครับ แล้วก็จะกินข้าว เอางี้ไหมดูคลิปยาวๆเนาะ เราไปเจอกันพรุ่งนี้ไหม เราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ฝันดีเนาะบ๊ายบายครับไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีกันเช้าๆด้วยนะครับ หวนโมเตอร์โซจะตีสี่พุ่น นี่ วางไหนสัน มาอืมอืม พุ่นนะ นะ พี่หอด
ตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเราจะไปรับแม่นะครับแม่จะออกโรงพยาบาลตี
โอ๊ย
อ้าว เขาจะออกโรงแม่จะออกโรงพยาบาลกะ เลยสิไปครับ ว่าแม่นตัวแม่บ่ได้ออกโรงพยาบาล แม่ไปเฝ้าแม่ไปเฝ้าอ้ายแม่ไปเฝ้าอ้ายเราแม่ไปเฝ้าแม่เรามื้อนี้อ้ายเพิ่นสิได้ออกโรงพยาบาลพอดีแม่เพิ่นเมื่อยเพิ่นนั่นเพิ่นนี่ ก็เลยสิได้ไปรับนะครับ แม่แม่ ถึงน้อง หมอหนองคายแล้วครับ มาหอดเราก็จะได้กลับเลยครับ
ชีวิต
เพราะว่ามาสายแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีนะครับ
คุณแม่รอนิ้ว
ใช่คุณแม่เราเนี่ย พอกับโรงพยาบาลครับ มันก็ว่าดัง มันถึงโรงพยาบาลแล้วครับทุกคน ปวดหลัง โอ้โห โรงพยาบาลมีการปรับปรุง โอ้พยาบาล พยาบาลกับหมออย่างที่นี่น่ารักมากครับทุกคน น่ารักดี
ฉีดวัคซีนยังลูกอ่ะ
แล้วก็
ฉีดแล้วค่ะเก่งมากเก่งมากเดี๋ยว
ในหลาย ๆ ครั้งที่เรามาก็แบบประทับใจโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลหนองคายแหละ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนหนองคายคนน่ารักครับ ไปขึ้นลิฟต์เข้าไปชั้นเก้าครับทุกคน อย่างได้บ่ได้กวนอย่างได้บ่ได้กวน ไอ้ยอ โอ้ปวดหลังอ่ะทุกคน นั่นคือเปลี่ยนทาง โอ้ถึงแล้วครับทุกคนน่าจะเจอแม่มั้ง
ไม่ ชั้นเก้า
แม่แม่ แม่แม่แม่ ของแม่แน่ๆอันนี้แหละของแม่ ตามแม่เพิ่น เดี๋ยวคนของลงไปรถก่อนครับทุกคน ถึงบ้านแล้วครับทุกคนไปครับคนป่วยเข้ามาบ้านแล้วครับ เราก็จะไปซื้อปลาหมึกนะครับมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูปิ้งย่างนะครับเราก็จะมีกุ้งแช่น้ำปลานะครับ บอกถือบ่ล่ะนี่บอกถือบ่กุ้งแช่น้ำปลาน่ะ หิวปะ นี่ครับ ถึงท้องฟ้าจะสวย ถึงภูเขาจะสวยงาม ถึงตัวเพชรจะน่ารัก
เศร้า
สุดหล่อ สุดหล่อที่สุดก็คือเพชร นี่มึงปิดคลิปได้
เศร้า จะฉีดกับจะฉีดบอกว่าเศร้า
มันเป็นเล่นไหวไหมเนี่ย
ป้ากะยา สั่นคือหยังเนี่ย เอ้า
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นั่นด้วยครับผมเด้อ
อุ้ยถ่ายข้างๆเลนวายสวยกว่าอีก
มันกว้างกว่าไง
อืม
โถ่เอาผมว่าขัดคำบอกกันอีกเลย โอ้ย ซน
นี่ค่ะแต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ โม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 
จักบอกอย่างไหมมึง เรามาซื้ออันนี้ก่อนนะครับทุกคน
โมซื้อโม
เรามาซื้อหมูอย่างคือหมู
โมโมอิมาโม
เราจะมาซื้อตู้พัดลมก่อนนะครับเราค่อยจะไปซื้อพวกกุ้งพวกอะไรค่อยค่อยไปกินนะครับผม ผมมาผมรอเลยผมบอกสมิธแหละ แมนอยู่ครับต้องต้องไอเพื่อนนี่แหละ
ที่รถงานแต่บอกว่าใครแม่ซื้อบ่ลูก
หืม
แม่ซื้อให้บ่
บ่เอื่อยครับ อ่าเขาสิไปอั่นซื้อน้ำปั่นกันได้อบัดเนี่ย มีผู้อยากกิน
นำแนะนำบอ เคยพาผู้สาวกินร้านไหนเนี่ย
เอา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 คือวางสันเอาเอา คือวางสัน ผู้สาวครับ คุณจะกินยังครับเจ๊หนวด
เอาอะไรอ่ะ
คุณจะกินอะไร ผมอยากจะบอกว่าผมอยากกินกาแฟแต่ผมก็อยากกินกาแฟจริงๆ
พี่กินไหม
กิน
เอาอะไรกาแฟสด แบล็คคอฟฟี่
ไปกาแฟก็ได้
ไม่หวาน
ไม่เอาเลยเจ๊เอ๊ะ มาลุกอ่ะ เจ๊ เว้ยเว้ยหมาหยันเว้ย
โมเพียนเสียงดังเป็นบอ
สั่งอะไรครับผม
นมหมีมาตั้งใจกินนมหมี
นมหมี โอ้ฟออะไรก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ร้านเจ๊หนวดนะครับ ร้านเจ๊หนวด
นมหมีอะไรดีอ่ะไม่อยากกินนมหมี
ร้านเจ๊หนวดอยู่ข้างๆ เอ่อสถานีภูธรฟ้าไร่ครับผมใกล้ๆกัน มาลูกมา เอา
ปู่ผมเรียกไก่ปู่ผมเรียกหมากุ๊กกุ๊ก
นอนไปวะเนี่ย
ไป ขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย
ตาแค่
<laughs> มาบ้านได้นี่
ตาแค่เฮ้
นี่คือเติร์ดลอยเธอลูก
ย เฮ้ยคือมอมแมมแท้
ยังมึนบ่เป็นอยู่ ว่ามันสัก เอาไปแช่น้ำปลาใส่แล้วก็ไปใส่ช่องฟิตนะเอ้ยใส่ใส่ไข่
เนี่ยว้าวสวยอะ เดี๋ยวเราไปตลาดกันครับทุกคน เราจะไปตลาดกันใช่ไหมครับคุณแฟน
Yes sir.
งั้นไปเจอกันที่ตลาดนะครับตลาดว่าสันมา
ที่จอดรถอยู่นะคะวนมาสามรอบแล้วยังไม่ได้ที่จอดรถเลย
ปวดขี่ครับ เราน่าจะได้จอดแถวๆนี้แหละอ๋อ หลุมสิว ลมหู
เมียว เมียว มีไปซื้อน้ำนมหมีคาราเมลมากินอร่อยอยู่
เนี่ยกินกาแฟตอนนี้นอนตอนไหนครับคืนนี้
เขาเงินไว้ใส่ในกระเป๋าเพชรนะ ที่หลังใส่ใส่ที่
อ่าว่าจะว่าจะลงคลิปให้มันทันวันวันอาทิตย์วันจันทร์ก็ได้แล้วก็ รอติดตามนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นอารมณ์แบบ ไปเนี่ยพี่พี่ของปุ้มเนี่ยครับ แกรับปริญญา
พูดซะเขินใช่ทำไมอยู่ดีๆก็เขินกล้องขึ้นมา
ไปเอาขอตลาดไป
ที่นี่คือตลาดสด เงี้ยว ก็บ่ได้รอเท่าไหร่ได้ล่ะ <laughs> ขอจับมือแน่ ดุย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 ดุมดำดุมดำดุมดำ
ขายยังไงคะ ต้องละยี่สิบบาทได้หาลูกจ้า
จะไม่มาถึง ในกุ้งกับปลาหมึก จะซื้ออะไรอีกครับ
มะนาวขายยังไงคะ
เอาเอาเอาเป็นเลยบ่สามลูกสิบ
เอาซาบาท
ยี่สิบบาท
โอ้ห่วงมะนาว นี่ของดองไหม
ก็เปิดจะเสีย
เอา
ไม่เอา
ไปแต่แซ่บไปซื้อตัว ขนม ไม่อยากเอามา
หึ
ไม่อยากเอาอะไรมา เนี่ยสลัดโลอ่ะ
ไม่ดีบ่
แฮมอะไร เอา
ซื้อไปกินบนรถไหมเรา
เอาซื้อก็ซื้อตัวแฮมก็ได้
คุณหิวไหมเหรอ
เฮียวอยู่
เอาสักอันเอาสองอันบ่
คุณจะกินไหม
มันจะขายเป็นเซตอย่างดี
ถ้าคุณจะกินผมก็เอา
เก้าสามสิบห้า
เอาเซตหนึ่งค่ะ พอละ
อ๋อโอ้มีของกินด้วย คุณ ไปซื้อชันมากันครับทุกคนได้ของของที่ได้
อืม
ได้แล้วครับทุกคน ได้อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทตอนแรกว่าจะได้อันนั้นเลยมาเห็นอันนี้ก่อนก็โอเคครับผม ซื้อตัวให้ให้พี่ งั้นโกหกแม่นะบอกว่าเขาจะให้สองร้อยเพราะว่ามันเป็น น้องน่ารัก
ดูกล้องหน่อย
น้องน่ารักมาก
บ๊ายบาย
ไอ้น้อย น้
บ๊ายบายจ้า
ยิ้มน่ารักมาก เราได้อาหารเย็นแล้วครับทุกคน แล้วเราก็จะกลับไปทำนะครับวันนี้เราก็จะอยู่กับแม่ครัวโอ้ยแดดไหม
แม่ครัวตัวเล็ก
เชฟนะครับนี่คือเชฟตัวเล็ก บริเล็กเม็ด
คนคิด
นั่น อันเอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่บ้านนะครับเพราะว่าขับรถนะครับเช่นเดิมนะครับวับ
ลงมา
มาถึงบ้านแล้วครับผมมามาถึงบ้านแล้วไปใช้นั่นน่ะ มา มามา
พอ
ไอ้เพชรจะซื้อให้ ไอ้เพชรจะซื้อให้
เอ๊ะ เอามาจากไหนดิ
ครับครับโอ้ยไอ้พ่อ แม่นบักลาไปซื้อนึง ไอ้เอาก็ได้เออขอบคุณครับเอาไปไว้ในเฮียนเด้อ
ตรงตรงนี้ตรงนี้นะใช้กุญแจได้
ครับครับโอ้ยนานแล้วครับ
เอาไปนะคะเร็ว
ครับกุ้งแช่น้ำปลาครับตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วเราทำไม่เยอะมาก ทำประมาณเจ็ดขีดได้มั้งเนาะประมาณหกเจ็ดขีดได้ประมาณนี้แหละ ทำประมาณนี้แก่แล้วก็เอาอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกอะไรอ่ะขี้มันเหรอ
อันที่มันเป็นเส้นดำๆอะครับทุกคน
ใช
ต้องเอาออก
่
หน้าที่เรานะครับหน้าที่เราก็คือ หน้าที่เราก็จะเป็นประมาณที่แบบ ย่างกุ้งครับ ย่างกุ้งหน้าที่ของปุ้งก็คือจะทำพวก กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็อะไรอีกปลาหมึกอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็พวกแจ่วพวกอะไรประมาณนี้โอเค
เปิดขวดโซดาให้ฉันหน่อย
โอเคครับเดี๋ยวเปิดขวดโซดาก่อนนะครับโอ้ยยังเบิ่งอยู่อ่ะ น้ำเปล่า เจ๊เอ๋ เออ
เอาลักหมกนะ
แล้ว <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณ
เขาเรียกว่าอะไรการล้างกุ้งเหรอ
ล้างกุ้ง
ทำให้กุ้งไม่คาว
สไตล์สไตล์ใครหรือไปดูใครมา
มันก็ทำแบบนี้ทุกคนอยู่แล้วปะ
หรอไม่รู้จักเนาะ เดี๋ยวถ่าย insert ให้ดูนะครับงั้นวันนี้ก็ปิดคลิปไหม เดี๋ยวก็จะถ่าย insert ถ่ายอะไรให้ดูนะครับเดี๋ยว คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระ
ดิ่ง
สวัสดีครับเจอกันคลิป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม พอคลิปนี้มันก็คงถ้าจะดำเนินรายการไปแบบถ้าจะทำไปเรื่อยๆมันก็ไม่ว่างเนาะต่างคนต่างไม่ว่างก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว เอาภาพเมนูสวยๆมาให้ดู บ๊ายบายครับ